สวัสดีค่ะครูดาด้านะคะวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะซึ่งนะคะบางท่านนะคะเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าโอ้แล้วโยคะค่ะสามารถที่จะลดพุงได้ไหมอาจจะเป็นได้ค่ะส่วนหนึ่งของการลดพุงนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะครูดาด้านะคะจะมาสอนค่ะห้าท่าค่ะลดพุงค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกร่วมกันนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูดาด้านะคะจะมาสอนท่าลดพุงนะคะซึ่งจะมีทั้งหมดนะคะประมาณห้าท่านะคะเผื่อเพื่อนนะคะสามารถเอาไปใช้ได้นะคะอ่าอย่างแรกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาวอร์มก่อนนะคะท่าลดพุงนะคะอ่าเรามาเริ่มวอร์มกันก่อนนะคะอ่ายืดขาสองข้างมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ดึงเนื้อจากกระดูกรองนั่งใช้มือนะคะแตะที่หัวเข่านะคะแล้วก็ไปแตะที่ปลายเท้าแล้วก็แตะที่หัวเข่าแล้วก็ยกแขนเอนไปด้านหลังหนึ่ง สองนะคะ สาม สี่ ห้าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราวอร์มท่าที่สองก่อนนะคะกอดเข่ายืดหลังนะคะ อ่าแล้วก็เหยียดออกไปกอดเข่าขวาแล้วก็ยืด ขาออกไปกอดเข่าซ้ายแล้วก็ยืดออกไปกอดเข่าขวา แล้วก็ยืดออกไปอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะท่าแรกนาวานะคะสำหรับท่านาวานะคะจะเป็นการเกร็งหน้าท้องหน้าขานะคะอันนี้เป็นท่าที่สำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะอาจจะเป็นเพราะหน้าท้องเรายังไม่แข็งแรงนะคะเราจะเริ่มท่านาวาแบบง่ายนะคะอันดับแรกเลยให้เราเอามือวางไว้ที่พื้นเอนไปด้านหลัง ถ่ายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือค่ะเสร็จแล้วยกเข่าขึ้นมา งอเข่า เฉียงเฉียงนะคะ อ่า หายใจเข้านะคะหายใจออกไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะอ้าววางลงนะคะแล้วก็กอดเข่าหายใจเข้าค่ะเพื่อคลายกล้ามเนื้อหลังนะคะแล้วก็หายใจออกผ่อนคลายค่ะ โอเคค่ะท่านาวานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าที่สอง ท่าที่สองนะคะ เราจะเป็นท่า เสือดาวนะคะ อ่าเป็นแมวก่อนหายใจเข้านะคะหายใจออกเหยียดแขนขวาเหยียดขาซ้าย ค้างไว้นะคะค้างไว้เกร็งแกน กลางลำตัวไว้ เสร็จแล้วนะคะให้เรางอกำหมัดนะคะงอข้อศอก นะคะกด ศอกเข้าไปนะคะแล้วก็ยกเข่าขึ้นมา อย่างนี้นะคะค้างไว้อย่างนี้นะคะดูก่อนนะคะค้างไว้ก่อนแล้วก็เหยียดแขนเหยียดขาออกไป นะคะข้าง เราทำข้างนี้นะคะข้างขวานะคะขาข้างซ้าย สิบเซตนะคะเริ่มเลยนะคะ งอข้อศอกนะคะยกเข่าเข้ามา แล้วก็เหยียดออกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าวางมือลงวางขาลงนะคะ ต่อไปเปลี่ยนข้างยืดแขนซ้าย ไปด้านหน้าเหยียดขาขวาไปด้านหลัง เกร็งแกนกลางไว้ให้ดีนะคะ เสร็จแล้วงอศอกซ้ายนะคะ แล้วก็งอเข่าขวากดเข้าหากัน แล้วก็ยืดตัว งอเข่า แล้วก็ยืดนะคะอ่าเริ่มนะคะสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าพักนะคะหายใจเข้าเสร็จแล้วหายใจออกนะคะให้ผลักสะโพกไปด้านหลังนะคะเป็นแชร์โพสค่ะ หายใจเข้าออก ต่อไปนะคะ เป็นท่าแพลงค์นะคะท่าแพลงค์ อ่าเราเริ่มกันเลยนะคะท่าแพลงค์สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะให้เราวางมือลงไปเป็นท่าแมวก่อน แล้วถอยขานะคะถอยเข่าออกไป ถอยเข่าออกไปเฉียงๆนะคะ โน้มตัวไปด้านหน้า ให้น้ำหนักอยู่ที่ฝ่ามือด้วยนะคะเกร็งสะบักไว้ นะคะระหว่างที่เรา ทำท่าแพลงโดยการวางเข่านะคะสำหรับ ผู้ที่เริ่มต้นนะคะ เข่าของเรานะคะ จะเฉียงไปด้านหลัง สะโพกนะคะ อ่า ค้างไว้นะคะสังเกตนะคะระหว่างที่เราทำท่าแพลงนะคะลำตัวของเรานะคะ หน้าท้องของเราจะเขมวเขมวเข้าไป นะคะแกนกลางของเรานะคะจะเกร็ง ค้างไว้นะคะตามมองไปที่พื้น เราจะได้ไม่เกร็งคอค่ะ ค้างไว้นะคะ ห้าวินาทีอ่าสักสิบวินาทีดีกว่าค่ะสิบวินาที ค่ะ พอครบแล้วนะคะให้ผลักสะโพกไปด้านหลังนะคะเป็นแชร์พูท แล้วยกตัวกลับมานะคะอ่ายกตัวกลับมา อ่าต่อไปนะคะเป็นท่านอนหงายนะคะแล้วก็ยกขานะคะ ชี้ขึ้นฟ้านะคะแล้วก็ยกสะโพกขึ้นลงนะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มแรกเลยนะคะเหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าแล้วตะแคงตัวนอนนะคะตะแคง แล้วก็ค่อยๆนอนหงายขึ้นนะคะอ่านอนหงายขึ้น แล้วก็ชันเข่าขึ้นมา ความกว้างนะคะฝ่าเท้าความความกว้างประมาณช่วงสะโพกนะคะ อ่า ขาตั้งฉากขึ้น แล้วก็ขยับขาเข้ามาใกล้ๆสะโพกค่ะ หายใจเข้าให้ยกสะโพกขึ้นฝ่ามือดันพื้นไว้นะคะฝ่าเท้าดันพื้น ยกขาขึ้นมานะคะแล้วก็ยกขาขึ้นลง ยกสะโพก หนึ่งใช้ปลายเท้าค่ะด้านขวานะคะดึงสะโพกขึ้นลงสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าวางสะโพกลงนะคะต่อไปข้างที่สองนะคะ ให้ยกขาซ้ายขึ้นตั้งฉาก แล้วยกใช้ปลายเท้ายกสะโพกขึ้นลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพักค่ะ หายใจเข้าออกนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะนอนหงายยกขาคู่นะคะนอนหงายยกขาคู่นะคะจะมีสองแบบด้วยกันนะคะแบบแรกเลยนะคะ อ่าเราจะเอาฝ่ามือวางไว้ใต้สะโพกนะคะนะคะแบบที่สองสำหรับคนที่อ่าหน้าท้องแข็งแรงแล้วนะคะเราสามารถที่เอาฝ่ามือวางไว้ข้างสะโพกได้นะคะแล้วก็ยกขาขึ้นลงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเป็นแบบอ่าแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนะคะยังไงนะคะให้เพื่อนๆนะคะ เลือกเอาแบบที่เราถนัดนะคะอ่า ลองเลยนะคะแบบที่หนึ่งนะคะอ่าตะแคงตัวนอน นอนหงายแล้วนะคะให้ ตั้งเข่าขึ้นมาข้างใดข้างหนึ่งพลิกสะโพกนะคะคว่ำขวามือวางไว้ใต้สะโพก เหยียดขาขวาไปขาชิดกันยกขาขึ้นแล้วก็ลงนะคะระหว่างที่ลงนะคะให้ไป ให้ส้นเท้าของเราใกล้ๆพื้นนะคะแล้วก็ยกขึ้นตั้งฉากแล้วก็ลง สิบครั้งนะคะ สิบครั้ง อ่าเริ่มนับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าตั้งเข่านะคะยกสะโพกนะคะวางสะโพกลงทีนี้แบบที่สองแบบที่สองนะคะเราจะเอามือวางไว้ข้างสะโพกนะคะ อ่าสำหรับคนที่หน้าท้องยังไม่แข็งแรงให้เอามือวางไว้ใต้สะโพกเหมือนเดิมนะคะอ่าเริ่มเลยนะคะแบบที่สองยกขาขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็ยกขึ้น สิบครั้งนะคะสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าครบแล้วนะคะสองเซตนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามานะคะทำท่าลดพุงนะคะท่าสุดท้ายแล้วนะคะคือท่าที่ห้านะคะเดี๋ยวเราจะบิดด้านข้างค่ะบิดเอวด้านข้างนะคะก็จะช่วยกระชับเอวนะคะแล้วก็อ่าเป็นด้าน อ่าพุงด้านข้างนะคะพุงด้านข้างซ้ายขวานะคะอ่ากระชับนะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะสุดท้ายแล้ว อ่า ตะแคงตัวนอนนะคะกางแขนคว่ำขวามือไว้ ยกขาคู่นะคะตั้งฉากค่ะงอเข่า สังเกตนะคะเวลางอเข่าของเรานะคะจะจะไปตรงกับสะโพกเลย เฉียงเฉียงนะคะกางแขน แล้วก็วางขาลงนะคะไปทางด้านขวา แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็วางด้านซ้ายนะคะแล้วก็ยกขึ้น สิบครั้งนะคะสิบครั้ง อ่า เดี๋ยวครูจะนับเลยนะคะซ้ายขวานะคะคือนับหนึ่งนะคะหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะพอครบแล้วนะคะให้เหยียดขาออกไป กางแขนเสมอบ่านะคะเราจะบิด เราจะบิดตัวนะคะคลายกล้ามเนื้อหลังนะคะหายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นมาตั้งฉาก วางไว้ที่ด้านขวาหันหน้าไปด้านซ้าย คลายกล้ามเนื้อหลังนะคะหลังจากที่เรานะคะทำท่า ลดพุงนะคะท่าบางท่าอาจจะทำให้เรารู้สึกเกร็งหลังนะคะจะเป็นการคลายความเกร็งที่หลังนะคะ หายใจเข้ายก ขาขึ้นมาหายใจออกวางลง หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นตั้งฉากออกค่ะวางไว้ด้านซ้ายหันหน้าไปด้านขวา หายใจเข้าออก หายใจเข้านะคะยก ขากลับมาหายใจออกวางลงนะคะอยู่ในท่าพักศพสักครู่นะคะหายใจเข้าออกค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะยก แขนขวาขึ้นตะแคงนะคะไปทางด้านขวา แล้วก็ยกตัวขึ้นมานะคะอ่า นะคะครบแล้วนะคะในการท่านะคะลดพุงทั้งห้าท่านี้นะคะอ่าเดี๋ยวนะคะจะแนะนำอีกทีนึงนะคะว่าการอ่าบางท่านะคะถ้าเรากล้ามเนื้อเรายังไม่แข็งแรงเราอาจยังยังทำไม่ได้นะคะให้เราทำใน ส่วนที่เราทำได้นะคะอ่า ก็เดี๋ยวเรามาบอกลงรายละเอียดอีกทีนะคะ ข้อควรระวังนะคะโอเคค่ะนามัสเตค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆห้าท่าที่ลดพุงนะคะนะคะในห้าท่านี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะทำให้เพื่อนนะคะลดพุงได้นะคะและอีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะต้องนะคะเพื่อนๆที่ต้องระวังนะคะก็คือนะคะเราจะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วนะคะพอเราทานอาหารครบห้าหมู่แล้วเราจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะเราจะช่วยนะคะลดน้ำหนักได้นะคะแล้วก็ทานน้ำนะคะวันหนึ่งนะคะเราต้องทานน้ำให้ได้นะคะ สองจุดห้า ลิตรค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนที่สามนะคะเราต้องทานแคลอรี่นะคะให้น้อยกว่าขาออกนะคะมันจะช่วยลดน้ำหนักตัวได้ค่ะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเรานะคะอยากให้นะคะกล้ามเนื้อพุงของเราแข็งแรงนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือโปรตีนค่ะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากธรรมชาติหรือโปรตีนจากพืชนะคะในส่วนนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆนะคะเสริมกล้ามเนื้อหน้านะคะทุกส่วนในร่างกายให้แข็งแรงได้นะคะเมื่อกล้ามเนื้อเราแข็งแรงได้นะคะเราก็จะสามารถนะคะให้มีระบบเผาผลาญได้ดีแล้วก็จะลดพุงได้นะคะ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอเพราะอะไรนะคะถ้าเราพักผ่อนให้เพียงพอนะคะสี่ทุ่มตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสองค่ะโกรทฮอร์โมนค่ะนะคะมันจะหลั่งออกมาค่ะนะคะมันจะไปช่วยซ่อมแซมนะคะหลังจากซ่อมแซมแล้วมันจะไปช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเราได้ด้วยนะคะถ้าเราทำครบแล้วนะคะห้า ห้าข้อนี้นะคะรับรองได้ค่ะเพื่อนๆลดพุงได้อย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะหวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ครูดาด้านะคะแล้วแอดมินหนึ่งด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะนามัสเตค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่ติดตามนะคะจนจบนะคะในส่วนนี้นะคะครูดาด้าขอฝากร้านนะคะ ทางออนไลน์ค่ะเราจำหน่ายทาง Lazada Shopee นะคะถ้าเราพิมพ์ภาษาไทยนะคะชื่อว่าผึ้งหลวงสไปซ์จำกัดค่ะถ้าเราพิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะชื่อว่าผึ้งหลวง Official Store นะคะเราจำหน่ายนะคะเครื่องเทศนะคะแล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็น้ำมันนวดด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เรา จึงพร้อมส่งมอบทุกความต้องการของท่าน ภายใต้ชื่อ ผึ้งหลวง ด้วยความรักและภาคภูมิต่อเครื่องเทศไทย เพื่อครัวไทยสู่ครัวโลก